ประหยัดจากรถใหม่ไปถึง สี่แสน บาทกับรถเข้าใหม่คันนี้ครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ Legender ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเป็นอย่างไรสภาพน่าใช้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ รถคันนี้นะครับก็คือ Fortuner สองจุดสี่ Legender ขับ สี่ ล้อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองครับ ด้านหน้าของรถคันนี้นะครับเป็นสีดำแบบนี้ก็จริงนะครับ ไม่มีรอยขนแมวเลยกริลพอร์ตด้านหน้าไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยแตกหัก ที่สำคัญครับสภาพสวยขนาดนี้รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีการชนหนักหรือว่าทำสีด้านหน้ามาก่อนครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร หากใครนะครับนำรถคันนี้ไปใช้งานบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ ภายในสวยสปอร์ตออปชั่นครบนะฮะแล้วก็สภาพเหมือนใหม่ไม่มีริ้วรอยเลยนะ หน้าจอทัชสกรีนเกียร์อัตโนมัติหกสปีดเบาะหนังที่ไม่มีรอยฉีกขาด ประวัติสวยๆเซอร์วิสศูนย์ทุกระยะครับ คันนี้นะครับใครต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีดาวน์ไปเลยผ่อนเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทต่อเดือนเท่านั้นครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติมครับติดต่อที่ one two auto ที่เบอร์โทรนี้ได้เลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับ รถทุกคันของ one two auto รถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอนและที่สำคัญไปกว่านั้นครับมี warranty ให้ถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย อยู่ที่ไหนนะครับก็เป็นลูกค้าของ one two auto ได้เพราะ one two auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ